สำหรับกลุ่มคนที่ชื่นชอบในกระเป๋าแบรนด์เนมเรื่องของการดูแลรักษาและทำความสะอาดจึงเป็นสิ่งที่ลูกค้าให้ความสำคัญครับ ธุรกิจ My Bag Spa ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านทำความสะอาดกระเป๋าแบรนด์เนมโดยเฉพาะจึงเป็นคำตอบของคนรักกระเป๋าแบรนด์เนมนั่นเองครับ
My Bag Spa ได้สะสมประสบการณ์ในการดูแลกระเป๋ามาทั่วโลกกว่า 100,000 ใบ จึงสามารถการันตีถึงประสบการณ์ในการดูแลวัสดุกระเป๋าแต่ละประเภทได้เป็นอย่างดี และด้วยสาขาที่มีอยู่ในทั่วโลก มาตรฐานในการให้บริการต้องเหมือนกัน เน้นย้ำในเรื่องของคุณภาพ ใส่ใจในการดูแลกระเป๋าอย่างพิเศษสุด ภาพลักษณ์ของธุรกิจต้องดูดี เหมือนการเลือกใช้อุปกรณ์สำนักงานที่นอกจากตอบสนองการใช้งานในทุกรูปแบบแล้ว ดีไซน์ก็ต้องดูดีด้วย ที่นี่เลือกใช้ Canon Pixma MX 897 Printer ที่ดีไซน์หรูหรา มีสไตล์เข้ากับธุรกิจของเรา ให้งานพิมพ์คุณภาพสูง พิมพ์ภาพสินค้าออกมาสีสวยสดเหมือนจริง
Canon Pixma MX 897 มาด้วยฟังก์ชันสุด smart และดีไซน์ที่ดูดี หรูหรา มีสไตล์ตอบโจทย์ทุกความต้องการการใช้งาน ทั้ง Print Copy สแกน แฟกซ์มาพร้อมด้วยตลับหมึกแยกสีทำให้งานพิมพ์นั้นออกมาสีสันสวยสด เหมาะสำหรับธุรกิจชั้นนำเช่นคุณครับ Canon Pixma MX Series Start Hard Smart Work.
Canon, delighting you always.